รายการนี้เหมาะกับเก้งกวางทุกเพศทุกวัย ตุ๊ดเด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือคำเตือน ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะแคมเบลค่ะ
การค่ะ
กลับมาเจอเจอรายการ ของ
The Star Show ค่ะ
เจอกันเจอกันได้ทุกค่ำคืนนะจ๊ะเวลาเดิมของเรานะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะของทาง Star Cabaret Show มีสามเวลา
สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง และก็สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ถ้าจะดูรายการสดก็ได้นะคะทาง
เว็บแคม
สมุยเว็บแคม ดอทคอม นะคะเท่านั้นเองคุณก็จะเข้ามาได้ดูเลยแบบสดๆเลยนะจ๊ะ
แต่ถ้าจะดูติดตามเทปรายการของเรานะคะก็เข้าไปที่นะคะหน้าเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจว่า The Star Show นะคะ แล้วก็ชมรมคนรักกระเทยค่ะ แล้วก็กลุ่ม Facebook นะคะ กลุ่ม The Star Cabaret Show ค่ะ
หรือมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะทางด้าน YouTube นะคะตอนนี้รู้สึกว่าเป็นร้อยเทปและร้อยกว่าเทปแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะติดตามได้อ่ะช่วงแรกเราก็จะเข้าสู่ช่วงเมาท์มอยกันนิดนึงว่าคุณคุณการมีอะไรไหมคะเมาท์มอยช่วงแรก
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีข่าวเมาท์มอยก็จะมีเรื่องคือข่าววันนี้เองค่ะเพิ่งออกมา ดิฉันฟังแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยพึงพอใจและก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะกับเหตุการณ์คนไทยในญี่ปุ่นที่ขับรถไปชนเอ่อพลเมืองของญี่ปุ่นเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ อ่า
ซึ่งพลเมืองของเอ่อคนไทยคนนี้ท่านนี้ที่ชนเนี่ยก็อายุประมาณห้าสิบกว่าแล้วนะคะ ได้ชนเด็กชายของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเสียชีวิต โดยจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นพำนักอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเป็นเวลานานแล้ว และทีนี้ทางประชาชนของคนญี่ปุ่นเนี่ยออกมาเรียกร้องว่าให้ศาลลงโทษตัดสินประหารชีวิต แต่จริงๆโทษสูงสุดของเขาเนี่ยคือติดคุก ยี่สิบ ปี ในฐานะข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นสูญเสียชีวิตถึงแก่ความตาย โทษสูงสุดอยู่แค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น แต่โดยที่เขาเป็นคนต่างชาติ ทางประชาชนคนญี่ปุ่นจึงร้องเรียนและเรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิต แล้วก็ให้ยกเลิกวีซ่าระหว่างคนไทยนักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปญี่ปุ่น ทั้งหมด ไออันหลังเนี่ยฉันคิดว่ามันไม่เหมาะสมค่ะ คือคนคนหนึ่งเนี่ยทำผิดแค่คนคนเดียว แต่คุณเหมารวมทั้งประเทศ
มันอาจจะเป็นกฎหมายบ้านเมืองของเขาก็ได้แต่ว่าทางเราทางเราไม่รู้
เพราะกฎกฎหมายบ้านเมืองของเขาคือโทษสูงสุดคือยี่สิบปี
ใช่ เข้าใจ แต่ว่าตอนนี้เขาเขาตอนที่เราได้ฟังข่าวมาช่วงแรกๆก่อนเนี่ยเขาบอกว่าให้คนไทยได้เข้าฟรีไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำวีซ่าแต่พอหลังๆมาคนไทยก็
ใช่ ไปขายตัวค้าบริการ
แล้วก็
แล้วก็ไปทำ หนีวีซ่าอะไรต่างๆสารพัดที่จะทำกัน
สารพัดต่างๆนี้จะทำอันนี้เราก็ไม่ได้โทษทางเขานะคะแต่ว่า
ตรงนั้นเราเข้าใจ
อืม
แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันทุกประเทศค่ะ การเดินทางเข้าออกระหว่างคนสองประเทศสามประเทศเดินเข้าออกไปมาหาสู่กันเนี่ย มันมีทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นคือคนที่เข้ามาของเราที่หนีก็มีเข้ามาทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเราก็มี แต่คนไทยก็อารุ่มอร่วยให้กับนานาประเทศตลอดแต่เวลาประเทศไทยผิดบ้างทำผิดบ้างเนี่ยกลับมองเป็นเรื่องใหญ่โตบานปลายซึ่งทำให้เป็น ปัญหาระหว่างชาติเกิดขึ้น
ไม่เราเราเคยเราเคยโดนยกยกวีซ่าอย่างเงี้ยมารอบนึงแล้วนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเราก็ต้องดูทางการเขาคงจะไม่รุนแรงขนาดนั้นอาจจะว่าเป็นข้อคิดเสนอเฉยๆว่า
ยัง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 ไม่ได้เป็นข้อคิดเป็นแค่ข้อเสนอของประชาชนมาเรียกร้องเฉยๆแต่ว่าทางการญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ได้
อ๋อ อ่า ก็เราก็รอดูก่อน
ลงมติลงมาว่าจะเอายังไง
เอองั้นเราก็ก็ดูรอ
แต่โทษสูงสุดคือยี่สิบปีแน่นอนอยู่แล้ว
ยี่สิบปีใช่ เราก็รอดูก่อนนะครับว่าเขาจะทำยังไงกับคนไทยแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เองน่ะมันต่างกรณีกันอย่างอย่างคนไทยไปค้าประเวณีอย่างคนไทยไปหนีวีซ่าอย่างคนไทยเอาเข้าไปอย่างเงี้ยไปหางานทำโดยที่ ก็มันคือแบบ เอาคนไทยหลอกคนไทยอ่ะคนไทยเสียเงินไปหกหมื่นเพื่อต้องการที่เข้าญี่ปุ่นไปทำงานแต่พอไปแล้วก็โดนทิ้งอย่างนี้ก็มีอ๋อมีมีเยอะแยะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเคสนี้คือเขาเคสชนคนตายนะคะอาจจะเป็นการสูญเสียของเขาแล้วเขาบอกว่า เหมือนเหมือนประเทศสิงคโปร์ไงฮะประเทศสิงคโปร์เนี่ยทำอะไรผิดปุ๊บเขาก็ประหารชีวิตเลย
ใช่ดิฉันเข้าใจแต่ทางนี้ทาง เอ่อคสชเนี่ยเขาก็ออกมาพูดแล้วว่ามันจะรุนแรงเกินไปไหมกับการที่จะให้ยกเลิกวีซ่าเพราะว่าผู้ที่กระทำผิดซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยก็พำนักอยู่ที่ญี่ปุ่นมาเป็นเวลาช้านานแล้วไม่ใช่เป็นนักท่องเที่ยวแต่คุณจะมาตีรวมเนี่ยเหมานักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าญี่ปุ่นหมดเลยเนี่ยมันไม่ใช่ทางคสชก็แย้งกลับไปเหมือนกัน
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็รอดูกันแล้วกันนะจ๊ะอ่าช่วงแรกก็ผ่านพ้นไปช่วงที่สองกับในช่วง
ค่ะ ชมโชว์วันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้โชว์ของใคร
ชมโชว์วันนี้ก็เป็นโชว์ของ The Star นะคะ ก็รื้อกรุเก่ามาเล่าใหม่นะคะแต่ก็ยังไม่เคยนำเสนอในรายการเป็นเพลงเก่าๆของเราที่เราเคยบันทึกภาพเอาไว้เฉยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วช่วงต่อไปช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้ก็จะมาเล่าวัฒนธรรมแต่ว่าก็ไม่ใช่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่ว่ามันเป็นความรู้ที่
เป็นความรู้ทั่วไป
ทั่วไปที่จะมานำเสนอว่าที่เบตเขาเวลาเขาคนตายเขาทำไงกับศพบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ ก็เป็นความรู้ที่แบบว่าเกี่ยวกับโลกวิญญาณนะคะเพราะทางทิเบตนี่ก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับโลกวิญญาณอยู่แล้ว
ใช่ใช่เขานับถือเขานับถือแบบสุดพลังมาก
และใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมาเปิดประเด็นใหม่กับคุณเต๋าทีวีพูนะคะในช่วงคิดเป็นข่าวชาวบันเทิงค่ะคุณซันนี่จบไปนะคะ คุณแดนนี่มาแทนค่ะ ตอนนี้
ซันนี่แดนนี่
ใช่รู้สึกว่าจะเป็นนี่นะคะ คุณซันนี่ไปแดน
ต้องปล่อยเขาปล่อยเขาคุณเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะคุณ
ดิฉันพูดถึงแดนนี่ซันนี่รู้สึกว่าจะเป็นนี่ไม่ใช่หมายความว่าคุณแดนนี่และคุณซันนี่เป็นนี่
อ่า
ค่ะก็วันนี้จะเป็นหน้าที่ของคุณแม่แห่งวงการเกย์นะคะคุณแม่แดนนี่นะคะจะมาสาธยายเรื่องสิทธิสังคมทั่วไปของกลุ่มรักร่วมเพศหรือกลุ่มเพศที่สามค่ะ
ค่ะช่วงต่อไปก็เป็นช่วงของคลังประวัติศาสตร์ของคุณแนนซี่นะจ๊ะว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะมาเล่าอะไรให้ฟัง
ค่ะ
ว่าประวัติศาสตร์ไทยมีอะไรบ้างมีเยอะแยะมากมายเลยนะอ่า
ทางประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยดิฉันก็อยากแบบว่าคุณแนนซี่เนี่ยเอาเรื่องทางประวัติศาสตร์ไทยมาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมีสาระมากแต่ดิฉันก็อยากให้เพิ่มเติมอยู่ช่วงหนึ่งคืออยากจะเป็นเทปพิเศษของนาง เพราะว่ามันก็เป็นของที่คู่มาช้านานกับคนไทยเหมือนกันก็อยากให้นางเล่าอ่าเอาชีวประวัติตรงนี้มาเล่าสู่กันฟังมั่งนั่นก็คือเรื่องประวัติศาสตร์ของช้างไทยค่ะ
<laughs> ฮัลโหล
สายเข้าเยอะครับคุณเบลตอนนี้งานเยอะงานยุ่ง
ค่ะ
อ่ะเรียบร้อยนะคะ ค่ะจบจากข้างประวัติศาสตร์ไทยแล้วนะคะก็ไปต่อกันด้วยช่วงเธอเห็นผีค่ะวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นการเอ่อเป็นคลิปของ
คลิปน่ากลัวมาก
ส่งวิญญาณหนูส่งวิญญาณหนูค่ะ เป็นคลิปภาพถ่ายติดวิญญาณหนูนะคะ หนูนะคะไม่ใช่หนูนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะสังเกตปากการนะคะหนูค่ะไม่ใช่หนู ค่ะ
อ่ะแล้วพะแล้ว
แล้วก็ประปิดท้าย
ด้วยคุณยายบอกดีหรือเปล่า
คุณยายหวังดีค่ะมีสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
จ้า
ช่วงนี้ก็ไปพักเบรกโฆษณาสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับเราสองคนในช่วงที่สองของรายการค่ะ คุณแคมเบลคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะก็รอดูดูว่าคุณจะหยุดหรือไม่หยุด
อ๋อนึกว่า นึกว่าคุณง่วงค่ะไปพักเบรกสักครู่หนึ่งค่ะ
ทำไมตามันหวานเหรอ
หวาน
ผลิตภัณฑ์บิวตี้บิวตี้น้องฝนครีม จัดจำหน่ายชุดครีมหน้าใส ครีมหน้าเด้ง ชุดคลอโรฟิลล์ครีมพอกหน้า และยังมีสบู่โคจิ สบู่โคจิเพียงท่านฟอกทิ้งไว้เพียง สามถึงห้า นาที ผิวของท่านจะขาวดุจใยไหม และตอนนี้สินค้ามาใหม่กับครีมกลางวันครีมกลางคืนโคจิ และครีมไข่มุกต้องน้องฝนครีมบิวตี้บิวตี้ฝนครีม จัดจำหน่ายครีมหน้าใส
ก็กลับมาแล้วนะคะในช่วงที่สองของรายการ The Star Show ค่ะ
อ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงชมโชว์ก็ไปชมโชว์กันก่อนเดี๋ยวค่อยมาเมาท์มอยกันนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างในรายการนะคะ
ค่ะ ไปชมโชว์กันเลยค่ะเมื่อพร้อมแล้วค่ะ
ชมโชว์วันนี้กับ The Star Cabaret Show สนับสนุนโดยฝนครีม ครีมหน้าใส ชุดครีมหน้าเด้ง ต้องน้องฝนครีม
They were from eight to four. They were young, they had each other. Who could ask for more at the Copa, Copacabana? The hottest bar north of Havana. At the Copa, Copacabana. Music and passion were always the fashion at the Copa. They fell in love. His name was Rico. He wore a diamond. He was a star D J. He alone and danced there. And when she finished, he called her over. But Rico went a bit too far. Took a cigarette across the bar, and then the punches flew and chairs were smashed in two. There was blood in a single gunshot, but just who shot who at the Copa, Copacabana? The hottest bar north of Havana. At the Copa, Copacabana. Music and passion were always the fashion at the Copa. She danced.
Her name is Lola. She was a showgirl, but that was thirty years ago when there used to be a show. Now it's a disco, but not for Lola. Still in the dress she used to wear, faded feathers in her hair. She sips a soda and drinks herself half blind. She lost her youth, she lost her glory, now she's lost her mind. Oh, fashion, the fashion of the Cobra. No, no,
ถ้ามื้อนี้ไม่รู้จะนั่งดื่มนั่งทานที่ไหน เราอยากให้คุณแวะมาสัมผัสที่ ที อาโม Restaurant Coffee Shop บริหารงานโดยคุณเมย์ อยู่ตรงข้ามทางเข้าโรงแรมขุนเฉวงรีสอร์ท บรรยากาศร่มรื่น อาหารดี ดนตรีเพราะ ต้อง ที อาโม Restaurant Coffee Shop ไม่ว่าคุณจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ งานรื่นเริง ที อาโม Restaurant Coffee Shop ก็พร้อมที่จะให้บริการ ไม่เชื่อคุณต้องลองแวะมาสัมผัสด้วยตัวคุณเอง ที อาโม Restaurant Coffee Shop
อ่าก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะก็จะมาเล่าเรื่องอ่าประวัติอ่าเขาเรียกอะไรวัฒนธรรมการทางศพของชาวทิเบตนะคะเขาชาวทิเบตเนี่ยมันอ่าเขาเรียกว่าไงเขาเรียกเป็นเป็นเป็นอะไรความชาญฉลาดของของของประเทศของเขาเพราะว่าพื้นที่เขาเนี่ยมีแต่พวกหินพวกปูนพวกอะไรอย่างเงี้ย
วัฒนธรรม ค่ะ
พวกหินพวกอย่างเงี้ย
ภูเขา
ภูเขาที่มันแค่แค่ดินไม่ดินเนี่ยมีน้อยมาก ดินเนี่ยมีน้อยคุณการเล่นอะไรก็ไม่รู้
การที่จะขุดฝังมันก็ยากเย็นแสนเข็ญนะคะ
ใช่แล้วก็ทางทางทิเบตเนี่ยเขาก็เคร่งกับเรื่องทางศาสนามากกว่าปกติมากกว่าประเทศอื่นๆ อย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น เวลาคุณจะเคารพใครหรือว่าคุณจะทำอะไรก็แล้ว แต่คุณก็เหมือนเหมือนการบูชาอย่างเงี้ย คุณต้องคลานขึ้นไปหนึ่งแบบหนึ่งสามถนนนะฮะสามถนนคุณต้องคลานไปสามถนน